ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ กีฬายอดนิยมของคนสตูล ที่วันนี้ไม่ได้เป็นแค่การเล่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หรือกิจกรรมยามว่างเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น แต่กีฬาได้ถูกนำมาสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ ให้กับจังหวัดเล็กๆชายแดนใต้ satun leage นวัตกรรมกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ และสร้างโอกาสทางสังคม satun leage เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาในระบบลีกสมัครเล่น ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ปรับประยุกต์มาจากลีกอาชีพ เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย โดยใช้แนวคิดให้กีฬาเป็นเครื่องมือ หรือนวัตกรรมพัฒนาคนของจังหวัดสตูลสู่ความเป็นเลิศ เพื่อสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้คนสตูล
อบจ.สตูลเรามีแนวคิดว่าการจัดการแข่งขันระบบลีกเนี่ยมันจะยกระดับการกีฬาจังหวัดสตูลให้ไปสู่ความเป็นเลิศให้ไปสู่ความเป็นมืออาชีพ มากกว่าในระดับทัวร์นาเมนต์นะครับการที่ให้เด็กได้มีเกมการแข่งขันมีพื้นที่ ได้แสดงออกได้ลงสนาม ถือเป็นการพัฒนาคุณภาพของนักกีฬา ให้มีความก้าวหน้ามีความแข็งแกร่งมีความเจริญมากกว่า ช่วงสั้นๆนะครับ จากแนวคิดอันนี้ ทำให้อบจ.สตูลเนี่ยคิดในการที่จะจัดกีฬาลีกขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับโดยในช่วงแรกเนี่ยก็จัดการแข่งขันฟุตบอล satun leage ขึ้นมาก่อน นะครับหลังจากนั้นก็มีวอลเลย์บอล satun leage แล้วก็ตะกร้อ satun leage ตามมานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการแข่งขันกีฬา satun leage ในสามประเภทกีฬานะครับในรุ่นของเด็กและเยาวชนหลายๆช่วงอายุทำให้การพัฒนากีฬาของสตูลเราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นจังหวัดที่สามารถส่งออกนักกีฬาเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ให้เป็นนักกีฬาอาชีพ
นับย้อนกลับไป สิบสาม ปีก่อน การริเริ่มแนวคิดการจัดการแข่งขันกีฬาในระบบลีกสมัครเล่น ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยองค์ประกอบ และการเตรียมความพร้อมในรอบด้าน ไม่ต่างจากลีกอาชีพ ทางด้านบุคลากรที่ต้องใช้คนจำนวนมาก ด้านทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งมีความหลากหลายทั้งรุ่นอายุ และชนิดกีฬา และด้านการบริหารจัดการที่มีความยุ่งยากซับซ้อน แต่ด้วยเป้าหมายในการพัฒนาคน satun leage จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยสร้างคุณค่าให้กับจังหวัดสตูล ด้วยแนวคิดในการพัฒนาทักษะความสามารถด้านกีฬาสู่ความเป็นเลิศ อบจ.สตูล ได้เชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาร่วมคิด ร่วมวางแผน และขับเคลื่อนนวัตกรรม satun leage โดยเริ่มจากการศึกษาข้อมูล รูปแบบการจัดการแข่งขันกีฬา การจัดการอบรมเพื่อสร้างองค์ความรู้ การวางแผนพัฒนาศักยภาพบุคลากรและนักกีฬา การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการด้านต่างๆ ระยะแรกของการจัดการแข่งขัน อบจ.สตูล ยังอยู่ในช่วงล้มลุกคลุกคลาน ประสบปัญหาหลายด้าน แต่ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ได้เปลี่ยนอุปสรรคเป็นโอกาส
หลังจากการแข่งขันไปได้ระยะหนึ่งครับก็ทางอบจฝ่ายบริหารก็ได้ ศึกษาในเรื่องของ ปัญหานะครับและระเบียบการแข่งขันก็ได้มีการปรับปรุงในเรื่องระเบียบการแข่งขัน เพื่อที่จะให้นักกีฬาของจังหวัดสตูลเนี่ยให้มีการพัฒนาการให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถต่อยอด ในเรื่องของกีฬาฟุตบอลไปได้นะครับในช่วงแรกเราจะใช้ สนามทั่วไป ตามที่ทีมต่างๆเข้า สู่การแข่งขันนะครับพอมีปัญหาในเรื่องของสนามนะครับก็ได้มีการศึกษาปัญหาในเรื่องของสนามเพื่อที่จะพัฒนา ให้นักกีฬาเนี่ยครับได้เล่นสนามที่มีมาตรฐาน อบจนะครับก็ได้มีการเชิญวิทยากรนะครับจาก ภูมิภาคจากสมาคมนะครับมาอบรม นะครับให้กับ บุคลากรของเรานะครับที่ยกตัวอย่างมาแล้วเมื่อกี้ก็คือผู้ตัดสินนะครับพิธีกรสนาม ผู้คุมการแข่งขัน แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือได้มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ ผู้ฝึกสอนนะครับของผู้ที่เข้ามา ทำทีมที่จะส่งเข้าแข่งขันฟุตบอลอบจ.สตูลด้วยนะครับ
ที่ satun leage จัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี ใช้เวลาแข่งขันต่อเนื่องนาน เจ็ดถึงแปด เดือน ปัจจุบันมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง สาม ชนิดกีฬากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คน จำนวนทีมกว่า เก้าสิบ ทีม แข่งขันทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในสนามอำเภอต่างๆ เจ็ด สนาม ใช้กรรมการผู้ตัดสินและบุคลากรกีฬามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน ใช้งบประมาณจัดการแข่งขันปีละเกือบ สี่ ล้านบาท สำหรับฟุตบอลและเซปักตะกร้อ ในรุ่นเยาวชน สิบสอง ปี จัดให้นักกีฬาหญิงร่วมเล่นกับนักกีฬาชาย ซึ่งเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันแต่ละฤดูกาล ทีมท้ายตาราง สาม อันดับ จะถูกลดชั้นเพื่อร่วมคัดเลือกกับทีมใหม่ ที่เสนอตัวเข้าแข่งขันในปีถัดไป ความต่อเนื่องในการจัดการแข่งขันสตูลลีก ทำให้เกิดระบบและกลไกในการพัฒนาและเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านกีฬาของจังหวัดในหลากหลายมิติ ในระดับสถาบันการศึกษา มีการจัดหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ สำหรับนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาโดยเฉพาะ มีการจัดตั้งชมรมกีฬาในโรงเรียน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงกับสโมสรฟุตบอล พี ที สตูล เอฟ ซี ในการส่งต่อนักกีฬาเข้าฝึกซ้อมสู่ระบบลีกอาชีพ สำหรับภาคเอกชน เกิดการสร้างความร่วมมือกับชุมชน โดยการค้นหานักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่นจากชุมชนต่างๆ มาร่วมฝึกซ้อม สร้างทีมนักกีฬารุ่นอายุ สิบแปด ปี เพื่อส่งต่อกับสโมสรกีฬาอาชีพ ส่วนภาคประชาชน มีการรวมกลุ่มจัดตั้งทีมฟุตบอลอะคาเดมี่โคกนาวผี และทีม เอส ดี สตูลอะคาเดมี่ ทั้งสองทีมได้รับการสนับสนุนงบประมาณฝึกซ้อมจากผู้ปกครองของบุตรหลานในทีม ในแต่ละปีทั้ง เก้าสิบ ทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน ต้องใช้งบประมาณในการจัดการทีมประมาณ เก้าจุดห้า ล้านบาท
ทุกหมู่บ้านตอนนี้มีการฝึกซ้อมเพื่อเพื่อจะเตะเต้ามาเล่นของโอเล่สตูลลีกนะครับได้เห็นผลงานของนักกีฬาที่ติดระดับชาติแล้วอย่างนี้ก็เห็นเป็นตัวอย่างแล้วเด็กรุ่นนี้มันจะคิดว่าเออถ้าเรา ตั้งใจอะไรที่ทำไม่ได้เพราะว่า ถ้าเราตั้งใจสักอย่างและมีความอดทนเนี่ยผมว่า ทุกอย่างทำได้ครับ
นี้ผมคิดว่ามันเป็นผลที่เราเห็นได้เป็นรูปธรรมชัดเจนว่าเพราะการแข่งขันฟุตบอลสตูลลีกแต่ละอาทิตย์นะครับเราจะมีผู้ประเมินผู้ตัดสินและมีแบบทดสอบก็คือตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถภาพกติกาสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทำให้ผู้ตัดสินของจังหวัดสตูลมีรายได้และก็มีความสามารถก้าวขึ้นไปสู่ในระดับประเทศครับ
เราพยายามผลักดัน เยาวชนในจังหวัดสตูลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในในการที่เข้าสู่ลีกอาชีพณตอนนี้เราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเรามีโครงการสตูลลีกของอบจ.ที่สร้างเยาวชนตั้งแต่ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ทีเนี้ยมันก็เป็นโจทย์ง่ายสำหรับสโมสรเรานะครับทุกๆปีเราจะเอาเด็กจากสตูลลีกเนี่ยเข้าสโมสรทุกปีเลยปีหนึ่งคนบ้างสองคนบ้างนะครับสตูลลีกเนี่ยสามารถพัฒนาเยาวชนให้มีคุณภาพและก็ขึ้นไปสู่ลีกอาชีพได้โดยไม่ยากเลย
ในอีกด้านหนึ่ง สตูลลีก ได้ทำให้บรรยากาศการแข่งขันและการเชียร์กีฬากลายเป็นวิถีวัฒนธรรม ที่คนสตูลคุ้นเคยและตื่นตัว สถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนมาเชียร์สตูลลีกมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อสัปดาห์ใน เจ็ด สนาม ซึ่งผลพลอยได้ทำให้ร้านค้าและแผงลอยรอบสนาม มียอดขายสินค้าเพิ่มขึ้น สัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น บาทช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้กับจังหวัดสตูลได้เป็นอย่างดี
อ่าผมขายข้างหน้าบ้านก็วันพันบาทสองพันบาทพอมาขายท่าน้ำนี่ก็สามพันกว่าที่ก็ขึ้นไปมากๆคือในลักษณะที่ว่า ลูกค้ามาจาก ต่างอำเภออ่ะอ่าคือก็มีรายได้เพิ่มขึ้นกระบอกต่อๆไป
ค่ายเวลาสตูลลีกเข้ามานะเราก็ค่ายเนาะ ซึ่งก็รายได้ก็ พันบาทสองพันบาทก็ว่ากันไปตามเรือถ้าเราได้ค่ายมาก็เราได้มากนะ
ปัจจุบันอบจ.สตูลได้ยกระดับการเชียร์กีฬาด้วยการนำเอาระบบการถ่ายทอดสด หรือ Live Streaming ในชื่อสตูล Channel มาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึง สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และยังสามารถขยายฐานผู้ชมกีฬาได้ทั่วประเทศ นอกจากนี้คลิปการถ่ายทอดสด เป็นบันทึกที่สามารถนำไปศึกษาเพื่อใช้พัฒนาทีมได้ต่อไป ปัจจุบันช่องสตูล Channel ของอบจ.สตูล มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพัน คน กว่าทศวรรษของการมุ่งมั่นพยายาม บริหารจัดการสตูลลีกอย่างเป็นระบบ ได้สร้างความเป็นเลิศด้านกีฬา จนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เห็นผลเชิงประจักษ์มากมาย กระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชน ได้ทุนเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น แปดสิบเก้า คน พัฒนาเยาวชนสู่นักกีฬาอาชีพ หรือทีมชาติไทย สามสิบห้า คน สร้างความเป็นเลิศสู่บุคคลต้นแบบในวงการกีฬา สอง คน พัฒนาบุคลากรด้านกีฬาจนได้รับรองมาตรฐานที่สูงขึ้น สิบสี่ คน เพิ่มเครือข่ายสนับสนุนการจัดการแข่งขัน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมากกว่า เก้าสิบ หน่วยงาน และกระแสสตูลลีกฟีเวอร์ ทำให้ปีนี้สโมสรฟุตบอลอาชีพ พี ที สตูล เอฟ ซี สามารถระดมทุนจากภาคเอกชนได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อน เจ็ด ล้านบาท เป็น สิบจุดห้า ล้านบาท
เป้าหมายของการพัฒนากีฬาสตูลลีก อบจ.สตูลเนี่ยจะพัฒนากีฬาสตูลลีกให้เป็นลีกสมัครเล่นที่สามารถ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับคนกีฬาของจังหวัดสตูล
กีฬาไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นและจบลงเฉพาะในสนามแข่งขันที่มีเพียงนักกีฬา กรรมการ และผู้ชมเท่านั้น แต่วันนี้อบจ.สตูลได้พัฒนากีฬาให้กลายเป็นเรื่องในระดับสังคม ชุมชน ท้องถิ่น และระดับชาติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้คนในสังคมทั้งหมด สตูลลีกจึงนับเป็นนวัตกรรมท้องถิ่นที่ผลักดันให้กีฬาเข้าไปมีบทบาทสำคัญด้วยการเชื่อมโยงความหมายและคุณค่าของผู้คนในสังคมไว้ด้วยกัน